ถ้ำวัฒนมงคลนะครับบ่ายสี่โมงตรงพอดี
มีใครต้องยาง
ยางนอกก็มี
แล้วเรา
ไอพี่นึกเติมห้าสิบ
เข้าไปเที่ยวชมภายใน นะครับ โอ้โห เย็น
ยางนอกระเบิดแล้วจะเอาที่ไหนกลับไปดี
โล่ง พื้นที่งดงามมากๆนะครับ คุ้มมากๆวันนี้ที่ได้มา เที่ยวชม ได้มาเห็น ถ้ำ หลายๆที่
วัฒนมงคล
ถ้ำวัฒนมงคล นะ ที่บ่อทองนะครับ ต้องขอบคุณพี่สมชายกับ เสือแฉนด้วยนะครับที่นำพวกเรามา ปั่นจักรยานมาท่องเที่ยว ในพื้นที่อำเภอบ่อทองรอยต่อบ่อทองกับเขาชะเมา นะครับ ได้มาเห็นถ้ำหลายๆที่ นะครับ อันนี้เป็นที่ที่หกแล้วนะครับวันนี้ที่เราปั่นท่องเที่ยว มาเที่ยวชม ความงดงามของ
ตรงนี้เป็นเขตของเขาชะเมา
ถ้ำ อ๋อขึ้นเขาชะเมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับเป็นเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ
อ๋อ ครับครับผมนึกว่าขึ้นบ่อทองอยู่อ๋อเป็นเขาชะเมาแล้ว ถ้าเทียบกับลับแลถ้ำลับแลที่เราไปมาตรงนี้จะจะพื้นที่แคบกว่าเนาะแต่ว่าลักษณะคล้ายๆกัน นะ
เนี่ยหินงอกหินย้อยอยู่ในเนี่ย
นะ
ไม่รู้จะเปิดเข้าไปได้เปล่า
อ๋อ
สวยมาก
ครับผมครับผม
เขาทุกปีมาเขาไม่ปิดแต่ครั้งนี้เขาปิดผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้
อันนี้คือ ทางเข้า เป็น
ปิดไปแล้ว
โอกาสที่ดีมากๆ
เข้าไปไหนอ่ะ
ลองดูดิครับ ได้ไหม อ่า
อุ้ย ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน